กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกผู้ทุกคนสบายดียามเช้ามื้อนี้ทุกคนบ่เช้าก็เลยแหละเก้าโมงละ เข้ามาในเมืองทุกคนว่าสิเข้ามาเอารถ อยู่ในบ้านน้องเดินหั้นนะแต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้ประกอบเครื่องเลยทุกคนเอ้ย เสียหายหนักโน่งรถกะ ได้ผ่าจักอีกเขาเจ้าว่าเมิดประมาณ ห้าพัน กว่าทุกคนสามล้านปลายนะ เขาจะโทรบอกเมื่อวานนี้ว่าสิเอาของแท้ซะเลยบ่คันของแท้แหละประมาณ ห้าพัน ห้าพัน กว่าบาทนี่แหละทุกคน ก็เลยซื้อของแท้เลยคันซื้อเครื่องธรรมดาพัดมันสิเสียไวนะ เสียดายรถทุกคนเอ้ย เอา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  <laughs>
กินข้าวทุกคน
เขามาพาพาบะม่อนกินเฝอก่อนกินข้าวก่อนเพิ่นบ่ได้กินข้าวเช้าเลย
ก๋วยเตี๋ยว มาเอารถมาอยู่ขึ้นดานกัน รถ
ยังบ่แล้ว
เสียงนังนงทุกคนเลย
บ่คิดว่าสิหมดหลายปานนั้นเด้ เขาเจ้าทักไปบอกว่า <laughs> จนตกใจทำอิฐนะ เพราะว่าทางในมันเสีแห้งทุกคนเอ้ยได้ผ่าจักผ่าไปเลยอีก แซ่บบ่ อืมสีสันเป็นตากินแท้ กินแน่
เห็นบ่
ชะโมกินบ่ได้ยังกินโง่บ่ได้ อืมเอ็ดโอตัวอยู่แต่แซ่บ เปิดน้ำตก อืม
ฮ้อน
ทรมานมันบ่มีกินเนาะ <laughs> น้องนะกินผักเอาทุกคน จะค่ำเลยเนาะ
ชะโมยังพลังก๋วยเตี๋ยวทุกคนเลย กินบ่ได้
กินโง่ยังบ่ได้
กินกินโง่เนี่ยก็เอาโง่เอาไปเลยเฮ็ดทุกคน เพิ่นเอา
ไป อิ่มแล้ว อิ่มแล้วสมองไปกินตามต่อ กินหมดไหมลูกชิ้นนะ ได้เลย กินไหมเฮ้ย กินดู บ่โตนะ ลองชิมมา
บ่มักลูกชิ้น
ตัดตัดตัดไป หนีรัวมาเร็ว
กรุงเทพเขามีเครื่องบินหลายเลยเนาะ
ทุกคนหลังจากที่เฮาอัน มาแต่ในเมืองนะกะทุกคนยังบ่ได้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินพี่เลยนะ ไปเอารถกะเขาเจ้าแปลงยังบ่แล้วทุกคนเคิงอัน มันยังบ่มาครบนะ ประมาณมื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นแหละทุกคนบ่มอนลงมาแต่ป่าก่อนจัง เข้าไปเอาอีบ่มอนเพิ่นเมื่อขึ้นป่าทุกคน เดี๋ยววันนี้เฮาสิมาเฮ็ดอันอยู่อันกินโตที่เฮาจ้งไว้เฮ้อพ่อกับแม่แล้วก็เขาอ้ายตอนนั้นแหละโตบ่มอนได้เห็นนะทุกคนยังเหลือสองขานะบ่มอนจ้งไว้เฮ้อพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นแต่ว่ายังบ่ได้มาบ้านก็เลยบ่ได้เอามาเฮ้อเพิ่นทุกคนมื้อนี้สาวโมสิมาเฮ็ดกินให้เฮ้อ เฮ้อเพิ่นนะ แต่ว่าเสียดายบ่มีไฟกล้องทุกคนมืดนะ ว่าสิเฮ็ดแต่เว้นพัดยังข้าเอาลูกได้ทุกคนเลย มาสิมาโคโคแบบบ่มีใบไม้ขี้หูดบ่มีพี่เลยเลยนะมื้อนี้นะสิโคแล้วก็ให้พ่อแม่ตำแจ่วกินกับเอาทุกคนคล้ายๆกับคล้ายๆปิ้งแหละ สีมืดๆได้แล้วทุกคนนะ ขาอีเห็น สโมสิมาฟักโคก่อน ฟักเอ็กโคเอานะ ขาอีเห็น สองขาทุกคนเลย สิเอ็ดกินขานึงนะเพราะว่ามันยังหลายอยู่เดี๋ยวมื้ออื่นจังโคอีกขานึง มักหลายๆทุกคนขานึงกะ มันบ่มีไฟกล้องลำบากขนาดทุกคน ว่าสิเฮ็ดแต่เว้น ลูกสาวบ่นอน ทุกคนเอ้ย ตอนฟักตอนเพนเลอก็ถ่ายเฮ้อเบิ่งดำเล็กดำน้อยนะเพราะว่า มันบ่มีผู้จับกล้องเฮ้อแล้วก็ไต่ไฟโทรศัพท์เอาทุกคน นี่ ป้าเต็มหน้าเฮงทำอิฐว่าสิบ่โคเมิดแล้วผัด แม่เพิ่นว่าเฮ้อโคเมิดเลยมื้ออื่นจังบ่ได้เฮ็ดกินตอนเช้าทุกคนสิออกไปเกี่ยวข้าวแต่เช้ามื้ออื่นนะ ไปไปตำเครื่องเทศเครื่องปรุงเลยทุกคนมื้อนี้บ่มีใบขี้หูดทุกคนเอ้ย โคใส่หัวผักโบผักเทียมแล้วก็ โห สีเคอนะ ไปไปเฮ็ดกินกันเลย มื้อนี้สิเฮ็ดสูตรชะโม่ทุกคนแต่ว่าเสียดายอย่างเดียวบ่มีใบขี้หูดนะแต่ว่ามีบักมีผักเทียมกับหัวสีเคอก็โอเคแล้วทุกคนนี่ ไปจัดการเลย อืม เออแล้วจังค้างก็ได้ ตำตำตำ จับโคกแน่ เอาตำจ้ะ เออ เห็นไอ้แดงพร้อม เห็นไอ้แดงพร้อม เฮ็ดแนวอยู่แนวกินก่อนทุกคน ตำเครื่องเทศก่อน โอ้ บักเพชรไป ยังทำมันเห็ดดิ อ้าไปมาละ โอเค ไป
เดี๋ยวนี้จะไปตู้นะ
เต็มไปโคเลยแบบนี้ทุกคน ทันได้ฮอดเจ็ดโมงค่ะ ปลาตัวนี่
ไปนอนนี่มันบ่ให้บ่
เต็มถ้วยใหญ่ บ่ให้ได้คำมารับคักเลยเถอะโจมลงไปนอนลงก็ได้แม่ปูบ่นอนดีๆ เออมันมาแล้ว มาตั้งกระทะก่อนเอาสิเสิร์ฟน้ำมันจักหน่อยทุกคนพอมันเฮาโคเครื่องเทศมันเด้ ใส่เครื่องเทศเขาลงไป มาทุกคนใส่เครื่องเทศลงไป ยับมาแล้วมันบ่โดน อืม เออทำนั่นแหละ โคั่วอันนี้ก่อน แล้วคั่วซี หอมหอมหอมเลย อืม คั่วอันนี้หอมๆแล้วจังคั่วซีให้มันชุกแล้วจังเอาน้ำใส่ทีหลังทุกคน ถ้ามีเบอร์คิวนี่ไอ้บันนี้ละแซ่บ อืม มาหอมแล้วก็เอาเนื้อลงไปเลยบัดนี้ อืม โคให้ซีนมันสุกก่อน ให้มันเห็นชัดๆเออ ปลาต้นคนขนาดบ่ได้ใส่เบอร์ที่หูดก็ยังหอม ปลาโต เป็นตาน่ากินอยู่เด้อทุกคน เคิงมันบ่ครบนะ เคิงครบก็น่าสิแซ่บอยู่ เฮ็ดอยู่เฮ็ดอยู่แนวกินแล้วกาสะโมบ่ได้กินคือเก่าทุกคน ให้เขาพ่อแม่กินแล้วกาสะโมสิลงไปไหลกระทงลอยกระทงนะ ปรุงก่อน ใส่แป้งนัว ใส่เกลือแป้งนัวพอ ใส่หลายที่เข้ม <laughs> อบไปก่อน โอเคอบไว้นี่แล้วทุกคน ไป สโมกเฮ็ดเฮอเบิ่งพ่อคร่าวๆทุกคนสีลงไปไหลเฮอไฟต่อ อ้าโตกำลังฟด อีแม่เอาน้ำตื้มใส่พอย่ามันยาบนะสโมบ่ได้กินน้ำ อืม มันจะแซ่บ เฮ้ย ข้างไม่พอแล้ว ไปทุกคนไปไหลเฮือไฟต่อนะ มีหลายขั้นหลายตอนทุกคนเฮาก็บ่ได้กิน มืดแห้ง คนหลาย มาลงรถวัดแล้วปีนี้เนี่ยเอ็ดใหญ่แน่ทุกคน คนหลาย ขายเครื่องขายของ ขายนะยูนกินหลายขนาดปีนี้นะ ไปไปเบิ้งน้ำกันเลย เออแล้วซื้อ <laughs> ซื้ออย่างนอ
ซื้อ ซื้อแถวมื้อนี้แหละซื้อ
ซื้อเด้ออันนั้นนะทำผ่อนเด้มาบ่
อู้อยู่
มากับผู้บ่าวแผ่น
สิเลอลูกเด้
มาได้แล้วผู้ที่สองบ่ไหวเด้อ <laughs> ไป ไปหาเบิ่งคนก็ปู้หลายเลย
เบิ้ลได้ตัวตัวนั้นไอ้ปืนเลยนะ
ยังมาแถวนี้นะ จนเริ่มเนาะ
ไปดีทุกคนจะเริ่มตา
มาทอนก็เห็นได้ยินข่าวว่ามาแต่เช้านี่มา
ฮะ
มาแต่เช้านี่
บ่ได้ ปั่นข้าวแล้วเลยจังมานะ
อ๋อ
โทรเข้ามาแต่เช้านะ
บ่มาเนาะ
ดีทุกคนสบายดี
บ่มา
เออแจ้งได้วันนี้นะ ไปไปหาถ่ายก่อน ลื่นหมูเลยเนาะ <laughs> ถ่ายอยู่อันกิน พี่เลอ แซ่บว่ะเออแซ่บมีเขากิน พ่อค้ากับเมาแล้วบ่ไหวเด้อ
ปิดไปได้ปิดไปได้
เดี๋ยวปิด
เออได้แล้วได้แล้ว
ขายแนวอยู่แนวกินนี่
ลูกกระปุ้นเนอไปเท้าแน่
เดี๋ยวลัดเอานะ
หวานยังโซเชียลเนี่ยนะ
อืม
เขาเห็นบ่เนาะ
ยังต่ำก็ให้ก็ได้อีก
เดี๋ยวเขาเห็นได้
โอ้ยมาแล้วสิคะ
เสไปเสมาแล้วผู้หนึง
ทุกคน กำลังแห่โอมมัน วันนะโอ้คนหลายได้ได้
เฮโอวัดพี่เด้อเวน
เออไว้ โอ้แจ้งเนาะ โอ้ คนหลายนะทุกคนเนาะโทษคนเนาะ คนหลายขนาดเลย
เขาว่ายืนเริ่มเลยอยู่
บ่ได้บ่ได้อ้อมเนาะ
ไปได้พอดีเซลได้อ้อนพูด
ปะ ไปได้ไหมย่องมาพี่
ยังอยู่เพิ่นบ่
บ่ได้เห็นแล้วแหละเห็น
อยู่แทนกันได้
จุดแล้วแหละ มาแต่ชื่อแล้วนี่เสียมามาหาเว้า
นี่ยังมากำลังเนี่ยคนหายพลังเนาะ
มาหาเว้าปัน มาหาเว้าปัน
เอ้ย
บ้านคนหลายแต่ว่า
ยังปีนกับหลังเนี่ยแต่พ่องเออ ปีนกับหลังเออ
ได้แล้วบ่
ได้แล้วไปเลยไปนี้
ฮะ เพิ่นมาโทรมาวะ เออ
ไปเอาเหอะใหญ่ลงก่อนมาดิเหอะใหญ่มาเหอะ
เฮอไฟเฮอไฟมันเฮอใหญ่บ่
ไป ไปไปไปลงไป
อ่ะงานลงไปนี่นะปะ
บ่ายแล้วคนละกิ้งลงนี่นะ
เฮ็ดกิ่งลงมานะ
อ๋อต่อ ลงตะฟังโหย
เออ
ลึกเนาะ
อย่าฟ้าซิ่งนะพ่อท่าน
ฮะ
เพื่อนซิ่ง
พี่เขาเนาะ อ่ะลงก่อนลงก่อน ค่อยๆลง
บอกให้เขาลงก่อน
แม่แต่ย่อมพอดี
อ๋อต่อ
ไป ไปเท่ายังเขาเลยฮะไปนี่ผู้สาวก็ลง
โอ้โห มึงเลิกเขาลัดจะไปอ่านเอาดิ
ปลาตัวแสงสลานอยู่เลย
โอ้เขาอ่านเอาจะเอาป๊บป๊บหนีไปเลยจริงๆนะ มาต่อ
คน
โปรเกสจะแก
ปีนจับนี่กับกิ้งไปนะ เอาลงนี่นะ